ครับสวัสดีครับปะกันแฮมแล้วนะครับกับครัวไก่ชาววังห่างหายไปเหมือนเหมือนกันนะครับที่หั่นอยู่นี่คือบ่าหลิดไม้แหละครับหรือว่าภาคกลางของลิ้นฟ้าเนาะนี่ลิ้นฟ้าหรือเพกานะครับนี่ครับสามฝักเลือกเอาผักฝักอ่อนๆนะครับนี่นี่ฝักนิ่มๆอ่อนๆนะครับนี่สามฝักเราจะมาคั่วนะครับวันนี้คั่วใส่ จิ้นส้มนะครับจิ้นส้มหมูคั่วใส่จิ้นส้มหมูเนี่ยประมาณหนึ่งถ้วยเนี่ยครับมาติดตามขั้นตอนกันต่อเลยครับ เอามาย่างไฟนะครับ ครับอันนี้ก็ย่างนะครับกลับไปกลับมาย่างจนเกรียมแบบนี้เลยนะครับจนไหม้เปลือกมันไหม้เลยนะครับ อันนี้ก็เกรียมแล้วนะครับได้แล้วครับ ครับผมอันนี้ก็จะเอาออกเลยนะครับโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เปิดน้ำใส่เลยครับ นี่นะครับเขาก็เอามีดนะครับ ขูดขูดนะครับขูดที่ดำๆนี้ออกนะฮะนี่นี่นี่ครับ น้ำขูดขูดครับ ครับนี่นะครับลอกออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนี่ใสๆแบบนี้นะครับครับเดี๋ยวมาหั่นเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ครับกระเทียมนะครับ พอแหลกนะครับ เอาออกมา ประมาณขนาดนี้นะฮะกึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับพริกขี้หนูหรือพริกแดงนะครับตามชอบเลยครับ ไป หอมแดงนะครับสักสี่หัวครับ ห้าสับครับสักหนึ่งช้อนพูนๆครับ กะปิครับสักน้อยนะครับสักหัวแม่มือนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับเจียวกระเทียม กระเทียมเหลืองเราเอาออกเลยครับ น้ำมันเดิมเมื่อกี้นะครับเอาน้ำพริกลงไปผัดเลยครับผัดให้หอมเลยนะฮะ ผัดหอมแล้วนะครับ นี่ครับบ่าหลิดไม้ลงไปผัดเลยครับ หรือเพกา แห้งไปครับน้ำล้างครกเมื่อกี้นะครับใส่ไปเลยครับ ปรุงรสครับผงนัวครับ ตามชอบเลยนะครับ สุดท้ายครับท้ายสุดนี่นะครับจิ้นส้มครับนี่ บ่ต้องใส่น้ำป่านะครับเพราะมันเค็มกับฮากับกะปิแล้วนะครับ ใส่แค่ผงนัวพอแล้วครับ โอเคครับนี่กันได้แล้วนะฮะนี่ จัดใส่จานครับ ต้นหอมผักชีนะครับ กระเทียมเจียวครับโอ้โหน่ากินขนาดเลยเพื่อนๆครับ นี่ แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจิ้มมือพอโอ้โหนี่ครับ ชัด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 โอ้โห อือหือ เหมาะครับเข้ากันขนาดเลยครับ ออกขมๆน้อยๆครับขมนิดๆแล้วก็ อ่า ไอ้กับจิ้นส้มเนี่ยเข้ากันขนาดครับ ลองเนี้ยพอนะครับมาผิดหวังครับครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ